กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมHuwFuและห่างหายเป็นนานมากนะครับกับรายการพุธนี้มีเกมนะครับผมซึ่งเอ่อไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับแต่พุธนี้มีมาแล้วนะครับผมซึ่งรายการพุธนี้มีเกมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูเกมใหม่ๆหรือเกมที่กำลังเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นเกมที่เก่าๆแล้วผมก็อาจจะเล่นแต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับผม <laughs> โอเคครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับเกมใหม่ที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้รับรองว่าถูกใจชาวแฟนเกม PlayStation ทู ยุค เก้าสิบ อย่างพวกผมอย่างแน่นอนผมบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเคนะครับผมทาง Tencent เนี่ยได้เผยวิดีโอเกมใหม่ของเกม Metal Slug ฉบับมือถือนะครับผมมาพร้อมกับ gameplay ในรูปแบบ สองจุดห้า ดี และฉากคลาสสิกจากภาคเก่าๆก่อนๆออกมาแบบอย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนซึ่งผมบอกเลยผมเจอข่าวนี้เข้าไปผมว่าว้าวนะครับผมซึ่งภาพมันแบบ ใน พี เอส ทู ภาพมันเป็นสองบิตอะใช่ไหมเป็นคล้ายๆเป็นบิตอะเป็นเหลี่ยมๆนะครับแต่สำหรับวิดีโอนี้ผมบอกเลยว่า ภาพมันสวยงามและน่าเล่นจริงๆนะครับผม ซึ่งเราไปดูข้อมูลกันคร่าวๆกันก่อนนะครับผมข้อมูลคร่าวๆนะครับในงานอ่าในงานสัมมนาของ Tencent ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทาง TiMi Studio นะครับบริษัทพัฒนาเกมในเครือข่ายประกาศเปิดตัวใหม่ของเกม Metal Slug นะครับเกมแอคชั่นสาดกระสุนสุดมันโคตรที่จะโคตรมันมหากาพย์ของความมันนะครับจากอ่า เอส เอ็น เค นะครับผมหลังจากที่เขาเปิดตัวในชื่อ Metal Slug Code J ไปแต่ปีที่แล้วนะครับซึ่งอ่าเป็นประสบการณ์ในแบบ พวก arcade ยุค เก้าสิบ ที่คุณภาพอ่าพกพาไปเล่นได้ที่ไหนก็ได้ตลอดเวลาผ่านกราฟิกในรูปแบบ สองจุดห้า ดี ที่ทันสมัยนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ภายในวิดีโอเกมนะครับผมเราจะพบว่าตัวเกมมาพร้อมกับตัวละครหลักทั้งสี่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับมันจะเป็นตัวมาโคตัวอีลิกนะครับผมตัวอ่าเทราหรือฟิโอนะครับอ่านถูกอ่านผิดอ่าHuwFuก็ขอประทานอภัยนะครับผู้เล่นสามารถเลือกใช้ได้อย่างอิสระเลยนะครับผมจากนั้นก็เป็นตะลุยไปในฉากต่างๆนะครับหรือตะลุยไปในด่านด่าน <laughs> ตะลุยไปในด่านต่างๆนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่แคมป์ริมน้ำโบราณสถานที่เต็มไปด้วยมัมมี่นะครับพื้นที่สงครามพวกเอเลี่ยนหรือไอเทมต่างๆนะครับผมให้เราได้เก็บอ่าเช่นอาหารนะครับที่ทำให้มาโคเนี่ยกลายเป็นทหารอ้วนนะครับโอ้โหซึ่งบอกเลยคิดถึงมากเลยกับการกินเยอะๆเราจะอ้วนนะครับผมขอนสำหรับทุบเพื่ออ่าเปิดถ้ำทางลับนะครับแถมยังติดเชื้อมัมมี่ได้แบบ รุ่นเก่าเด๋อๆที่เราแบบโดนเชื้อมัมมี่เราก็กลายเป็นมัมมี่ซึ่งในเกมนี้เขาก็ใส่มาด้วยนะครับผมนอกจาก gameplay ที่เป็นเป็นแบบฟอร์มแบบ Play Original แล้วนะครับผมสังเกตได้ว่า แผนที่ภายในเกมเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อกันนะครับและมี dungeon แปลกๆให้เรา ที่ไม่เคยเห็นในเกมหลักด้วยนะครับผมเราก็สามารถเข้าไปผจญภัยใน dungeon ที่เสริมเข้ามานี้ได้นะครับแล้วก็จะมีอุปสรรคแปลกๆเช่นลมนะครับที่เป่าให้เราลอยขึ้นไปอย่างที่สูงและฟื้นและฟื้นทุยและพื้นที่ที่ต้านแรงโน้มถ่วงนะครับแถมยังได้ skill การหลบหนีแบบรวดเร็ว โอ้โหก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเหล่าบอสที่เหนือธรรมชาติต่างๆมาแล้วนะครับผมผมก็แบบอดใจรอไม่ไหวจริงๆนะครับผมสำหรับเกม Metal Slug นี้ผมบอกเลยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมโคตรจะชอบใน ช่วง เพลย์ ทู กำลังดังๆเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยผมคาดหวังกับเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคละครับทุกคนก็อยากแบบอยากจะรู้ ภาพ teaser มาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงหรือภาพหรือการระบบการเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับเราไปรับชม พร้อมๆกันเลยนะครับไป โอเคครับผมสำหรับที่รับชมวิดีโอตัวเกมแล้วผมบอกเลยว่าแม่มันสุดยอดจริงๆแล้วผมก็ชอบมากถ้าใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือผมพูดผิดประการใดก็สามารถด่าผมใต้คอมเมนต์ได้เออนะครับผมแต่อย่าด่าแรงมากนะครับเจ็บปวดโอเคสำหรับวันนี้ผู้ประกาศข่าว เอ้ยไม่ใช่อ่าผู้ ระเบิดระเบิดต้องขอตัวไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันวันพุธหน้าว่าผมจะมาหรือไม่มาก็เอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายเย้วู